สวัสดีจ้า พี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะ วันนี้สวยอลังการมากๆจ้ะ ช้างเผือกพายชมพูพูพูนี่จ้า นี่ สวยไม่สวยดูก่อนนะจ๊ะ นี่ พี่อังก็อยู่สกายเชียวดูก้านเขานะจ๊ะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะจ๊ะ สวยไหมคะ พี่อังว่าสวยมากเลยค่ะ สีเขียวบ้าง เขียวเข้มบ้าง เขียวอ่อนบ้างนะจ๊ะ นี่จ้ะ ก้านเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะก้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก้านบอนมันก็จะมีสีขาว สีสีน้ำตาล สีเขียวเนาะ แตกต่างกันไป แต่อันนี้คือลักษณะของเขานะคะ แล้วดูใบ ชัดมากๆอ่ะ สีแดงแล้วก็มาค่อยๆขอบๆนี้เป็นสีชมพูนะคะ เนี่ย อันนี้ขอบกลางนี้แดงใช่ไหมคะ แล้วข้างๆนี้จะเป็นสีชมพูเนาะ เนี่ย มีทั้งสีแบบเขียวเข้มเขียวอ่อนนะคะ แล้วแต่ของเขาเนาะ ว่าใบอันไหนเขาจะแก่ อันนี้คือพายชมพูนะจ๊ะ สวยนะ พี่อังว่าสวยมากๆ ดูแล้วสดชื่นเนาะ เหมือนหวานเย็นเลยอ่ะ อ่า ตัวที่สองจ้า วัวแดงนะจ๊ะ อันนี้คือวัวแดงนะ ดูเขาจะอ่อนหวานมาก ดูสีสดมากๆเลยค่ะ ข้างๆนี่คือขอบสีเขียวนะคะ เขียวเข้มนะคะ อันนี้จะเขียวอ่อนเนาะ อันนี้เขียวเข้มมากเลยค่ะ แล้วก็กระจายเนาะ นี่กระจาย แต่ยังไงเส้นตรงกลางเขาก็จะสวย คือแบบตัดแบบเห็นชัดมากอะค่ะ ก้านจะสีเขียวนะคะ ต้นนี้คือก้านสีเขียวนะคะ และหลังใบก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะ พี่อังจะให้ดูชัดๆนะ นี่นะจ๊ะ เป็นแบบนี้เลย สวยเนาะ นี่จ้ะ อันนี้คือวัวแดงนะจ๊ะ ชื่อของเขานะ วัวแดงจ้ะ วัวแดงกับพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะ นี่ สองตัวนี้อยู่ใกล้กันเขาก็เหมือนจะกลืนกันเนาะ แต่ว่ามันแตกต่างกันเนาะ แตกต่างกันตรงนี้ ตรงนี้ อันนี้จะไม่เยอะมากนะคะ ตรงนี้จะเว้าสั้นเนาะ เว้าลึก นี่จ้ะ ช้าง <laughs> ช้างเผือกพายชมพูกับพี่อังนะจ๊ะ ต้นนี้นะจ๊ะ แล้วก็วัวแดงอีกต้นหนึ่งนะจ๊ะ นี่จ้ะ ฝากกดติดตามให้พี่อังด้วยนะจ๊ะ เรามาเรียนรู้ชื่อบอนด้วยกันนะคะ บอนสีสวยๆเนาะ กับพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะ สวัสดีจ้า